อ่าอ่ะนี่สวัสดีจ้า
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดี
มันจะ
โอ
ค่ะ
ไดมาจังใด้เนี่ย
ยก็คือว่าไปถามหาผมเนาะ
เอาเฮากะว่าน ไปหาตูอยู่ได้ยินข่าวว่า
ถือสามตัว
ห้อยถือสามตู
เอาบ่ไปหาเนาะหาถือหาไปหาผมก็ถือนำกันตัวเนาะ
อืม โอ้เนาะ
603
เป็ดหกเลขเขา
อืม
เอาก็เข้าตัวเนาะผมฝันดีเนาะงวดบางอย่างเออสามตัวตรง 603
สามตัว เอาไปฝันอยู่ไสล่ะพี่น้อง
โอ้ยนอนหน้าก็ฝันว่าไอ้ผู้เฒ่าเอามาให้เนาะ603
เพิ่นเขียนให้เลยเป็นโตเลย
เออ เขียนเป็นตัวเลย
เพิ่นเขียนให้
อ๋อ
ก็ถือถือก็ถือบ่หลายดอกถือ10บาท
อืม
อืม
เพราะเออบ่ได้ซื้อหลายนึกว่ามันสิแบบว่ามันบ่เข้าจังซี้นะ
บ่ได้ซื้อหลาย
ย้านมันบ่แม่นติ
ย้านมันบ่แม่น
ปาดได้สามตัวหก
เออ
เป็นเนาะ
ศูนย์สามปกติน้องมี่นี่
แม่น
จะเป็นคนที่แบบไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเกี่ยวกับไอ้การเกษตร
เฮ็ดเออเฮ็ดการเกษตรอยู่แล้วจังซี้นะ
ค่ะ
แล้วก็นอนนาบัดนี้
เจ้านอนนาเนาะ
เออ นอนนา
โอ้
นอนนาก็เลยฝัน ฝันว่าผู้เฒ่าเอามาให้
ค่ะภูมิเจ้าที่ดีแม่นบ่
ก็ เออ ก็เลยบอก603ก็เลยว่าโอ้ยลองซื้อเบิ่งก่อนนะจัก10บาทเออ
อ๋อในฝันน่ะผู้เฒ่าเอามาให้
อืม
ผู้เฒ่ามาบอก
ผู้เฒ่ามาบอก
เคย เคยถือกับเพิ่นบ่เพิ่นเคยมาหาบ่ค่ะ
มาโดนๆจั่งมาเด้บ่แม่นว่ามา มาแบบว่าบอกตลอดเด้โดนๆมาเทื่อหนึ่งแต่ว่าให้ก็ถือว่าแม่นอยู่นะ
อืม อืม ค่ะ
ถือว่าถูกถูกทุกงวดอยู่ที่ให้
โอ้เพิ่นมาให้ยามใด
อ๋อ
เออให้ให้โดนๆจั่งให้เทื่อหนึ่งเด้บ่แม่นว่ามา
นี่ได้
บ่ได้มาให้ซุงวดเด้บัดนี้
แล้วให้เออบ่ได้ให้ซุงวดเด้
อืม
ป้าคือดีแท้พี่น้องนะคะ เอาละงวดนี้ได้บัดนี้
แต่ว่าก็ ตรงๆเลยเนาะ
งวดนี้บ่
ตรงๆเลย
งวด ตรงๆนั่นน่ะได้แล้วได้มามื้อนั้นน่ะขึ้นไปตัดไม้ไผ่
อืม
ไม้ไผ่ก่อบักใหญ่ไม้ไผ่ใหญ่นี่ล่ะ
ตัดไปเฮ็ดหยังเนาะไม้ไผ่
ตัดไปเฮ็ดไอ้กระสังปลา
อืม ค่ะ
บัดนี้น่ะตัดมานั่นเห็นเลข411อยู่ปลายไม้ไผ่
ค่ะ
อืม
เห็นเลขสี่หนึ่ง
อันนี้บ่แม่น
เออ
หนึ่ง
ฝัน
บ่ฝันตัวนี้เห็นตัวตรงเลย411
อ๋อแต่ว่า
อ่าเพิ่น
อันนี้บ่แม่นฝัน
เออ บ่ฝันเด้ ไปตัดตัดลงมาเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันอยู่เหงาไผ่นี่ ถือว่าคนเขียนเอาแม่นบ่
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้มันอยู่ปลายไผ่พู้นแหม
โอ้
อื
ดึงลงมาแล้วเห็นเรียงกันเลยเขียนกันว่า411
ม ได้ถ่ายรูปไว้บ่
ฮ้วยมีฮอดไม้ไผ่พู้นแหล้วเนาะ
อ๋อมีฮอดไม้ไผ่เป็นเลขอยู่หัน
เออไม้ไผ่เป็นเลขอยู่หั้นอยู่ไอ้กระชังปลาน่ะ
โอ้
เพราะว่าเฮ็ดเป็นลำไว้เด้
ค่ะ
ลงน้ำ
ค่ะ
ก็เลยว่านี่ล่ะงวดนี้ก็411นี่ล่ะ
สี่หนึ่งหนึ่ง
เออ ว่าสิซื้อ411
แต่ว่างวดนี้ก็คือ อั่น เจ้าที่บ่ทันได้มาบอก
บ่เจ้าที่ยังทันได้บอก
แต่
แต่คิดว่าอยู่ในที่นั่นก็น่าสิตัวนี้ล่ะเบิ่งแล้วน่ะเออ
น่าสิเป็นเพิ่นให้แล้วล่ะ
เพิ่นให้แล้วล่ะเพราะว่าจริงๆอยู่ปลายไม้ไผ่บ่มีไผไปเขียนดอกเว้า
เหมือน
ค่ะ
ง่ายๆไปบ่มีไผไปเขียน
เออบ่ซั้นก็รอเบิ่งรอๆใกล้มื้อ
เออ ใกล้ๆมือนี่
ค่อยตามอีกเทื่อหนึ่งเผื่อเพิ่นมาเข้าฝัน
เออตามอีกเทื่อหนึ่ง ว่ามาเข้าฝันอีกบ่
แต่ว่าโดนๆเพิ่นจั่งค่อยมา
เออโดนๆจะค่อยมา
เพิ่นบ่ได้ว่ามาตลอดติ
ค่ะ
บ่ค่อยมาตลอด
โดนๆจั่งค่อยมา เวลาเพิ่นมานี่ไอ้ เพิ่นมาแบบใส่ชุดขาวบ่คะ
บ่ใส่ชุดชาวบ้านปกติเรานี่ล่ะ
แต่ว่าเป็นผู้เฒ่า
เออ แต่ว่าเป็นผู้เฒ่า
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้เฒ่าผู้ชายเนาะ
เออ ผู้เฒ่าผู้ชาย
โอ้เป็นผู้เฒ่าผู้ชาย
ก็สิภูมิเจ้าที่เพิ่นอยู่หั้นนี่เนาะ
เป็นเจ้าที่
อันนานี่อยู่ไกลบ่นี่
ว่าอยู่ติดภูติดภู
ตีนภูนาหยังเกาะเขาเอิ้น
เออตีนภูพานหน้าหนองคองพู้นแหล้ว
นาอิหยังโอ้นาหนองคอง
ตีนภูพาน
หาตีนภูพาน
โอ้
เออ แถวนั้นก็อยาก
ไกลเติบเดะเฮี้ยน
นั่นอยู่เดะ
เฮี้ยนแม่นบ่
เฮี้ยนอยู่เดะแบบว่าหาเฮ็ดบ่ถูกบ่หยังนี่ก็แบบว่าผิดผีอยู่เดะบ้านเราก็เอิ้นผิดผีเนาะ
อื
นั่นล่ะ ได้ไปเว้าไปหยัง
ม ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่า
โอ้
ว่าให้แล้วมั้ง411เนาะคิดว่านะ
เจ้า
คันอยู่อั่นคันอยู่หม้องอั่นโคนกอไผ่ยังว่าคนเขียนได้เนาะ
อ้อยคนเขียนได้อันนี้อยู่ปลายไผ่เนาะดึงลงมาเห็น411เนาะ
ตอนนี้ยังอยู่อยู่
โอ้ยยังอยู่ๆล่ะแต่ว่าหักสิเน้นหนักเด้
แต่ว่าคัน คันเราไปมันก็สิไกลเติบเดะพี่น้องคือสิบ่ได้ไปดอกเนาะน้องมี่
เน้นหนัก เออ บัดนี้บัดนี้สิเน้นหนักเด้งวดนี้เพราะว่าให้ตัวตรงเด้บ่ได้ฝันเนาะคิด
ค่ะ
คิดว่าสิซื้อหลายอยู่
โอ
ง้วดเบิ่งหนึ่งเสียดาย
มันเอองวดบางอย่างนี่เสียดาย
เสียดาย ลองเบิ่งติ
เออ ลองเบิ่งเพราะว่าฝันแม่นบ่เราก็บ่แน่ใจเด้ให้ให้ตรงอยู่แต่ว่าเราก็ยังบ่กล้าทุ่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ก็เห็นตัวตรงๆก็ว่าให้แล้วล่ะ
ว่าเพิ่นให้ต่อ
แม่นบ่เพราะว่าอยู่พื้นที่เดียวกันเด้
แสดงว่าน้องมี่นี่ก็มีความเชื่อว่าภูมิเจ้าที่เพิ่นมีอยู่อีหลีนี่ล่ะ
เออมีมีอยู่เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดไอ้ก็เฮ็ดเกษตรอยู่หั้นก็ต้องเฮ็ดเด้
เฮ็ดนำเพิ่นบ่เวลาเราไป
เพราะว่ามันเว้าง่ายๆไปเจ้าที่เขาแรงนะแถวนั้น
ค่ะ
เจ้าที่แรง
อืม คล้ายๆกับว่าถ้าเป็นคนบ้านนอกนี่สิเฮ็ดหยังก็ต้องบอกต้องขอบ
เออต้องบอกต้องจ้ำข้าวต้องอิหยังให้เอาน้ำเอาหยังไป
อืม เจ้าก็ได้จ้ำเขาจ้ำหยังให้เพิ่นอยู่บ่เจ้าที่เจ้าทาง
นั่น ทุกมื้อ
อ้าวเจ้าให้คุมื้อพู้นติ
ให้คุมื้ออีหลี
โอ
ให้น้ำให้ข้าวกินข้าวแล้วก็เอาให้
้
เพราะว่าพ่อแม่พาเฮ็ดมา
เออเพราะว่าเพราะว่าเจ้าที่ที่นั่นเขาแบบว่าแรงอยู่นะ เป็นแบบว่าหาเฮ็ดผิดเฮ็ดหยังก็แบบ มันเกิดขึ้นได้นะ ต้องไปเว้าไปหยังอีก
เพราะว่าอยู่ตีนภูเนาะ
มันยากเอออยู่ตีนภูตีนผา
เอิ้นว่า
นั่นล่ะคือ411นั่นล่ะ
ผี ผีภูเนาะ
ตัวเดียว
เออ ตัวเดียว
นะคะ
คืองวดก่อนนี่แต่ว่างวดก่อนเป็นความฝันเนาะ
แต่ก่อนนั่นเป็นความฝันงวดที่แล้ว 603น่ะ
ค่ะ อืม
เจ๊ตังได้ยินแต่ข่าวไป
เออ
อืม
ตลาดได้ยินคนเว้าบ่ก็เลยได้ไปนำหา
ไม่ถามหาน้องมี่อยู่อยู่บ่ว่ามื้อนั้นไปซื้อกับข้าวกับน้องอ้นว่ะบ่อยู่เด้อตางเอ้ยไปไทยพุ่นอยู่ภูพุ่นอยู่ทุ่งนาพุ่น อันนี้เว้าแบบภาษาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
เออบ้านผู้ไทยเนาะเว้าผู้ไทยบ้านเออเว้าผู้ไทยบ้านเราเนาะเว้าง่าย
เว้าเว้าเว้าผู้ไทยเนาะมีเนาะ ก็เลยว่าอ้นมีอยู่อยู่บ่โอ้ยคือได้ยินข่าวอยู่บ้าน
ถูกสามโตติ
คืออันเพิ่นให้สามโตว่าเพิ่นมาบอกว่าเออก็บ่ได้คุยกันจักเทื่อเนาะปกติเราจะไปเจอกันอยู่ร้านค้าแม่นบ่
ๆเออ อยู่ราคาร้านค้าหมู่กันเออ
เออถามข่าวข่าวตลอดนะคะ
แม่น
แต่ว่ามื้อนี้ได้ยินข่าวว่า เออ ได้สามตัวก็ว่าสิไปน้ำฮอนเฮือนน่ะล่ะ
ไป
พอดีน้องผัดมาหาฮอนเฮือนบ้านนี่อะ
เพราะว่ายาย
เออ
จ้า
ยาย อั่น มีแต่ยายอยู่
ค่ะ
ยายเลยบอกแม่นบ่ก็เลยได้มา
แม่นก็ว่านี่ล่ะถ้าบ่ถามงวดนี้ก็ว่าสิบ่บอกไปเลย
อืม ไม่บอกก็ดีแล้ว
เอาเออ
บอก FC งวดนี้เทื่อ F
ว่าเออ ก็เลยมาพ้อพอดีนะ
เทื่อ FC เพิ่นได้ตามน้องมีเนาะ
แม่น
เพราะว่างวดที่แล้วได้สามตัวงวดนี้นี่สิเด่นที่สุดคือ
411
สี่หนึ่งหนึ่งเห็นที่กระบอก
เออ
เห็นไม้ไผ่
ที่ลำไม้ไผ่เลยเหรอ
ลำไม้ไผ่ปลายไผ่
เออ ปลายไผ่
อ้าวมันเลขทึ่งตัวนี้
เลขก็สามตัวเด้
เออ
สามตัว
411
สามตัวทึงพี่น้อง
แม่น
นะคะ
แต่ว่าเห็นว่าไอ้น้องมี่มีช่องบ่
น้องมีอัน แต่ว่า เอ่อเมื่อนี้วันที่เท่าไหร่ก่อน
มื้อนี้วันที่แปดมื้อนี้
วันที่แปด
เออ วันที่แปด
แต่ว่าก็ให้ FC นี่รอรอก่อนเนาะเธออั่นจะมีโค้งสุดท้ายเธอเพิ่นมาหามาย้ำตัวเลขอีก
แม่นก็
เออ
เนาะ
ลอง
น้องมีเนาะเดี๋ยวจังไหนเอฟแอดมินจะตามตัวเลขกับน้องมีอีกมันนี่น้องมีได้เฮ็ดช่องอยู่ป่ะจ๊ะ
มีอยู่ครับฝากฝากช่อง YouTube เนาะ
อ๋อ เป็น YouTube เฮ็ด
เป็น
เออเป็น YouTube
เกี่ยวกับหยังค่ะ
อ่าเฮ็ดเกี่ยวกับการเกษตรนะครับตอนตอนนี้ว่าอยากมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนเฮ็ด
แต่ว่าก็ อ๋อแต่ว่าก็คือคันมีฝันมีหยังก็สิให้อั่นสิ
เออ
อ๋อ
เว้าสู่ FC ฟัง
สิมาเว้าเออ สู่ FC ฟังนะว่าเออว่ามีตัวดีตัวหยังก็สิมาบอก
ก็มีตัวดีนะ เห็นบางหนึ่งได้ 603ตรงๆ
เออ
คือเสียดายแท้ติคันบอกพี่บอกน้องคือสิได้
บัดนี้ บัด
อืม
โชคเนาะ
เนาะ
บัดนี้ผมก็ว่ามันตรงคักอยู่ดอก411ก็ได้
อืม
ก็เลยอยากมาบอกเจตังกับมนทการ
เออ
แล้วก็เปิดตัว
นั่นล่ะ
เปิดช่องพร้อม
ค่ะ
ให้ FC ได้เข้าไปติดตาม
เปิดช่อง แม่นครับถ้าไผอยากติดตาม
นะคะ
ไผสนใจก็ฝากติดตามช่องนะครับผม
ช่องอะไรคะ
เคนสุภโชคนะครับ ตอนนี้เนาะ
เอามาเปิดให้หน้าไอ้นั่นให้ FC เบิ่งเนี่ยเพื่อเขาเจ้าได้แคปหน้าจอไว้เนาะ
เดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่งเนาะ
อ่ะจะได้กับฝากพี่ฝากน้องนะคะสำหรับตัวเลขเนาะน้องมีเนาะน้องชื่อเล่นก็จะเป็นน้องมีนะคะ ส่วนช่องนี่จะชื่อ
เสียดายเนาะงวดบางหนึ่งเราบ่รู้เนาะ
เคนสุภโชคนะครับผม
ฮะ
บัดอั่นคนซาว่าเลาถูกพี่จั่งค่อย อั่นพากันนำหาติเจ๊ตัง
คนซาจะต่างกับว่าอัน
พาไปตามแต่ทางอื่น
บ่เห็นหน้าจักเทือเนาะ
เออ
ข้าแต่ไปทางไกลมื้ออื่นก็จะได้เดินทางไปอีกแล้ว แต่ว่ามื้อนี้โชคดีที่น้องมา ถ้าบ่มามื้อนี้ก็บ่ได้เจอกันเด้เนี่ย
แม่นครับ
นะคะ
เอา
เอา
สั้นจะได้เอาซ้ำนี้ซะก่อนเนาะเดี๋ยวจะได้ฝากติดตาม
อ่ะอ่ะโชว์ช่องเห็นบ่เน็ตมีบ่
ช่อง เออ เน็ตบ่มีเน็ตบ่มีเดี๋ยวจะได้เ
อ๋อ เอา
ชื่อช่อง
ทื่อหน้า
เป็นหยัง
บอกเลย
เออ
เอาบอกชื่อช่องเลยค่ะ
ชื่อช่อง
ชื่อช่องครับ K E N นะครับ สุภโชคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
S U P A C H O T นะครับผม
จ้ะ
เคนสุภโชคนะครับผม
อ่ะ
ฝากติดตามเนี่ยเด้อครับ
ฝากติดตามเนี่ยอ่ะ ย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายฟันธง
อ้าว เลขกระบอกไม้ไผ่นะครับลำไม้ไผ่411นะครับ เด้องวดนี้เด้อ
บ่ทันฝัน
บ่ทันฝันแต่ว่าที่ไม้ไผ่เขาเขียนให้แล้วนะครับผมเฮ็ดจั่งใดก็ลองเบิ่ง
งวด ค่ะ
นะครับ
งวดก่อนนี่ฝันเนาะ
ว่า งวดก่อนนี่ 603
โอ้สามตัว
งวดก่อน
เออ
ตรง
หกศูนย์สาม
สามตัวตรงบัดนี้งวดนี้411เนาะ
สี่หนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวลองเบิ่ง
มั่นใจมั่นใจอยู่บ่คะน้องมี
ไม่100%พุ่นล่ะครับตัวนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าเขียนอีหลีนะครับนี่ ตัวนี้นะ
เห็นชัด
เออ เห็นชัดอีหลี
คันโยนข้างล่างนี่สิบ่เชื่อปานใด
บ่เชื่อดอกอยู่ข้างล่างเพราะว่าคนมันเขียนได้แต่ว่านี่มันอยู่เทิงปลายไม้ไผ่ดึงลงเออดึงตัดลงมาแล้วมันเห็นไหมปลายไม้ไผ่ไผขึ้นไปบ่ได้ดอกครับ
เพราะว่าคนสามารถเขียน ค่ะ ตัดลงมาเนาะเห็น ค่ะ
อันนี้เลขเลขเทิงเนาะค่ะเนาะ
แม่น เลขเทิงเลขบนเนาะ
สามตัวที่
อืม
411
ค่ะ
สามตัว411นะครับถ้าไปจะใดก็ซื้อไว้นะครับผม
ซื้อไว้ ซื้อให้ซื้อไว้เท่าไหร่ค่ะ
เออ ให้ซื้อไว้ ซื้อไว้จักร้อยก็ได้ครับสามตัว
หยอดไว้ลอง
ร้อยคูณร้อย
เออร้อยคูณร้อย
เบิ่ง
อ่ะหรือว่าพันคูณพันคันมั่นใจ
เออถ้ามั่นใจอีดีกับพันคูณพันนะครับ โอเคครับ
เอาเอาเอาร้อยเอาพันเอาถามก่อน
ไม่ มั่นใจพันคุณล่ะครับ เอาพันคูณพันเหรอครับ
อ่ะโอเค พันคูณพันนะคะท่านผู้ชม
เออพันคูณพันเนาะ
อ่ะน้องมีขอบคุณหลายๆค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะได้พอกันไหมเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
อ่ะพี่น้องน้องก็จะได้เมื่อนะคะคำทางแล้วเนาะมีเนาะขอบคุณหลาย ๆให้โชคให้หมานไปเดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ